เดี๋ยวก่อน อุ้ยตายแล้ว ผู้ชายหอบมือ
หนูเป็นไข้เหรอวันเนี้ย
หนูเป็นไข้
อ๋อแต่พี่ลืมไปแต่พี่เห็นแล้วเนี่ยพี่ขอจับตัวหน่อยได้ไหม เป็นไข้จริงด้วยอ๋อไม่ใช่ไข้อะไร
ไข้อะไร
ไข้ที่ชนเนี่ย แม่หนูเอาคนนี้
รอบหน้าเปลี่ยนเพลงแล้ว จะร้องเพลงนี้ จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ให้นานกว่าที่เธอ